ลุงแมวตามเกมนี้มาตั้งแต่ Beta แล้วนะครับผม Concord นะหลักๆที่สนใจก็เพราะว่าเขาทำเป็นเกมภาษาไทยนะ มีการแปลภาษาไทยนะครับ แล้วก็ลงเป็น Exclusive นะครับ ให้ PlayStation ห้า กับตัวเอ่อ Steam นะครับผม ก็หลังจากตอนที่เล่น Beta ก็ต้องบอกว่าเกมออกมาทางกลางๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะครับ ก็อาจจะเรียกว่าเล่นเพลินๆเนอะแล้วก็ภาษาไทยก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ พอออกตัวเต็มมาตอนนี้ก็เรียกได้ว่าพัฒนาไปนิดนึงนะนิดนึงนะครับ ซึ่งมาในทาง positive ทีเดียวนะ ภาษาไทยเนี่ยถูกแก้ไขหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยซึ่งลุงแมว pre-order นะ pre-order นะครับน่าจะพันสองร้อยกว่าบาทเนี่ยลุงแมวว่าเขาไปปรับตัวจังหวะ gunplay ครับการต่อสู้ให้มันรุนแรงรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าใครได้เล่นตอน beta แล้วก็เล่นตัวเต็มไม่รู้จำกันได้หรือเปล่านะ รู้สึกไงก็บอกกันมาด้วยนะครับลุงแมวรู้สึกว่ามันสนุกขึ้นนะ เพราะว่ามันท้าทายขึ้นนะครับ ถ้าใครไม่คุ้นเคยนะ Concord เนี่ยมันเป็นเกมแบบ ห้า เจอ ห้า นะครับผม ห้า versus ห้า เนาะแล้วก็เท่าที่เล่นอยู่ตอนนี้มีอยู่ สอง โหมดนะ โหมดแรกเนี่ยก็คือ ที ดี เอ็ม นะครับ Team Deathmatch นะก็บวกกันเลยนะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเราก็จะต้องเลือกตัวฮีโร่ใช่ไหมคล้ายสไตล์ Overwatch นะว่าอยากจะเลือกฮีโร่ตัวไหนแล้วก็ฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีอาวุธนะครับ มีความสามารถพิเศษท่าต่างๆนะที่แตกต่างกันเนะแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าไปบวกนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะของเกมนี้เนี่ยคือมันแตกต่างจากพวก Call of Duty หรือว่าเกม Shooting ต่างๆนะมันเป็น Squad Base นะครับหรือว่าเป็น Team Base ก็คือตัวละครหนึ่งตัว ถ้าเกิดเราเอาวิ่งไปเดี่ยวๆนะเราเอาไปบวกกับ ศัตรูเนี่ยโอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยจะมีสูงมากนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าถูกดีไซน์มาให้ต้องเล่นเป็นทีมประมาณหนึ่งคือมีสาย heal นะมีสายแทงมีสาย sniper มีสายอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาไปอ่ะมันจะไปเป็นทีม แล้วก็ความสนุกของมันเนี่ยมันคือการที่เราช่วยกันนะครับ ถึงแม้จะเป็น team deathmatch ก็ตามนะ แต่ว่ามันจะฟินมากเวลาเราเจอจิโกอีกฝั่งนึงนะเราก็บวกนะครับผมสนุกนะลุงแมวว่าสนุกแล้วก็เอ่อ satisfy ทุกครั้งนะที่เวลายิงได้นะครับ มันรู้สึกฟินอยู่นะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือโหมดยึดจุดนะ อันนี้ก็คล้ายๆกับเอ่อ hard point นะ จุดมันก็จะเปลี่ยนไปใน map เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็วิ่งไปยึดจุดต่างๆ ลุงแมวไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สอง โหมดนี้นะ แต่ว่าใน สอง โหมดนี้เนี่ยที่เป็น ที ดี เอ็ม กับตัว hard point เนี่ยมันมีโหมดย่อยลงไปอีกหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เราจะได้มานะครับก็จะเป็นค่า experience นะ ซึ่งค่า experience เนี่ยมันก็ได้จากการเล่นในเกมเนอะแล้วก็มีการทำ challenge นะครับ ซึ่ง challenge เนี่ยก็มีตั้งแต่เป็น รายวันเนาะรายสัปดาห์ราย season อย่างเงี้ยนะแล้วก็จะเอามาปลดล็อกพวก cosmetic ต่างๆนะครับ ความสนุกของเกมนี้เนี่ยนอกเหนือไปจากความที่มันเป็น squad base team base ที่เราจะต้องช่วยกับเพื่อนเราซึ่งอาจจะไม่รู้จักกันเนี่ยนะแต่ว่าเท่าที่ลุงแมวลองเล่นมา สองสาม แมตช์เนี่ยนะก็รู้สึกได้ว่าเออคนก็เข้าใจประมาณหนึ่งนะครับกับการเล่นเกมนี้นะคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยไม่ค่อยมีแบบข้ามมาคนเดียวเท่าไหร่อาจจะเพราะว่ามีการเล่น beta มาแล้วเนาะก็ช่วยกันประมาณหนึ่งซึ่งมันสนุกดีนะความสนุกของเกมประมาณนี้อันนึงนะครับก็คือเนื่องจากตัวฮีโร่เนี่ยมันมีเยอะมากใช่ไหมแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีลักษณะการเล่นนะวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนะครับก็เอ่อเราก็ค่อยๆเล่นไปทีละตัวเนาะแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับว่าวิธีการเล่นแต่ละแบบเป็นยังไงอย่างเช่นตอนเนี้ย ลุงแมวเล่นน้องหมวกกันน็อกนี่อยู่ก็สายตีแรงเนะแล้วก็เหมือนกับจะเป็นสาย support เงี้ยแต่ก็จะมีสายแบบ sniper สายบวกสาย assault อะไรคือก็ค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับถือว่าเพลิดเพลินแล้วก็พอเล่นบนตัว PlayStation ห้า ก็ใช้ฟีเจอร์ของตัวจอย PlayStation ห้า ต่างๆใดๆได้เต็มที่นะคือในภาพรวมถามว่าเป็นเกมคุณภาพสำหรับลุงแมวนะเป็นเกมคุณภาพดีไหมบน PlayStation ห้า นะครับ Shooting นะที่บน Play ห้า ไม่ค่อยมีนะหมายถึงที่เป็น Exclusive นะครับแล้วก็มีภาษาไทยด้วยเกมเล่นเพลินๆนะอาจจะไม่ได้ เข้มข้นขนาด Call of Duty แต่ว่าสำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวว่าไม่ช้าเท่า Overwatch นะคือแล้วมันเป็นโหมดที่เราคุ้นเคยนะครับสองโหมดที่เขาให้เล่นเนี่ย ทั้งตัว Team Deathmatch แล้วก็ตัว Hardpoint ที่เป็นยึดจุดเนี่ยมันก็เป็นโหมดที่เล่นง่ายนะครับไม่มีความซับซ้อนแล้วก็เล่นไม่นานนะลุงแมวว่าได้อยู่นะครับสนุกอยู่นะลุงแมวว่าปรับปรุงมาจากตอน beta ประมาณหนึ่งนะในแง่ของค่า gunplay ต่างๆครับอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้น่า น่าพิจารณานิดนึงนะคือเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกเนาะแล้วก็ปกติวันแรกเนี่ยมันควรจะ คนเล่นกันเยอะใช่ไหมแต่ว่าลุงแมวใช้เวลาหาห้องนานมากพอสมควรนะครับ ก็แมตช์หนึ่งเนี่ยเล่นน่าจะไม่นานเท่าไหร่นะแต่ว่าหาห้องเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า นาทีเลยนะในการหาห้องทั้งสองโหมดนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนที่ลุงแมวเล่นตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณเก้าโมงนะเก้าโมงเช้าของวันเสาร์นะครับก็เอ่อเขายังไม่ตื่นกันหรือเปล่านะหรือว่ายังไงนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหานิดนึงนะถ้าเกิดไปในระยะยาวแล้วก็ไม่มีคนเล่นนะอืมก็จะทำให้โอกาสในการที่เราจะได้เล่นเกมนี้ก็จะน้อยลงอันนี้ก็จะเครียดนิดนึงเครียดนิดนึงสำหรับคนที่ซื้อไปนะครับผมอืมก็ก็ดูว่าทาง Sony เนี่ยจะ PlayStation เนี่ยจะแก้เกมยังไงในระบบของการหาห้องเนาะอันนึงเนี่ยคือเวลาหาห้องอ่ะพอเล่นเกมจบอ่ะมันต้องออกมาที่ตัวหน้าเมนูแล้วก็เข้าเลือกโหมดเกมใหม่นะครับซึ่งถ้าจริงๆให้ต่อเนื่องไปเลยแบบคอร์สนะคือเราไม่ต้องกดหาห้องตลอดอ่ะเลือกครั้งเดียวตอนแรกเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็เล่นไปได้ตลอดนะครับวนวนวนหาห้องไปเรื่อยๆหรือเอ่ออีกอันหนึ่งที่ลุงมาพยายามหาดูคือเขาไม่มีให้เซตไปเล่นโซนอื่นนะคือไม่มีตัว เอ่อลิงก์โซนนะครับว่าจะข้ามไปเล่นโซนอื่นได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะไปหาโซนที่มีผู้เล่นที่เยอะกว่าหน่อยอย่างเงี้ยก็หาไม่เจอนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็มันเป็นเกมเอ่ออะไรล่ะออนไลน์เนาะอาจจะต้องให้เวลากันนิดนึงนะครับ คือจริงๆถ้าด้วย คุณภาพของเกมประมาณนี้ ซึ่งรู้ไหมว่าสนุกทีเดียวนะ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ มีความหลากหลายของตัวละคร มีเนื้อเรื่องนะ ที่น่าสนใจมี challenge ต่างๆ ที่เหมือนกับเขาคิดอะไรไว้เยอะเหมือนกันนะถ้าเกมนี้ได้ไปต่อนะ คนเล่นมากพอนะครับรู้ไหมว่าจะเป็นเกมที่เล่นสนุกทีเดียวนะ บนตัว PlayStation ห้า นะครับผม อืม ก็ เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะ ใครที่ยังลังเลก็ลองดู gameplay แล้วกันว่าชอบหรือเปล่า แต่ลุงแมวว่าสนุกใช้ได้ครับ เพลินๆ โอเค ใครเล่นแล้วนะตอน beta แล้วก็เทียบกับตอนเล่นเอ่อเป็นแบบ Official Launch เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ แชร์กันมาได้นะ เกมสนุกขึ้นหรือเปล่า รวดเร็วขึ้นเหมือนที่ลุงแมวคิดไหมนะ หรือว่าลุงแมวจำไม่ได้ก็ได้นะ โอเค ขอตัวลาไปแล้วนะครับ เจอกันถัดไปนะ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม